ถ้าอยากโตไปเป็นไอดอลเกาหลี จะต้องรู้เรื่องภาษีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนอม TAXBugnoms ครับ และนี่คือรายการพิเศษฮะ สร้างเสริมประสบการณ์ภาษี เริ่มต้นจากประมาณปี 2019 ครับผมเคยทวิตนะฮะ ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ต Blackpink มาเมืองไทยครั้งแรกเลยนะ ผมก็เคยทวิตถึงแบบน้องลิซ่า Blackpink ว่าลิซ่า Blackpink เป็นคนไทยที่ไม่เสียภาษีในประเทศไทย ไม่ใช่เพราะว่ามีรายได้จากต่างประเทศ แต่เพราะว่ากฎหมายยกเว้นให้ ในกรณีที่ 1 ปีนั้นอยู่ไทยไม่เกิน 180 วัน แล้วก็ไม่ได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นในปีนั้นเข้าประเทศไทยนะแล้วก็มีแบบอารมณ์ emotion นิดหน่อยเนอเพิ่งรู้ว่าน้องเป็นคนไทยฮ่าฮ่าจริงๆตอนนั้นไม่รู้ฮะตอนนั้นทำเล่นทวิตเตอร์ใหม่ๆเราก็แบบทวิตเรื่องนี้เอานะแล้วก็มีคน retweet ไปประมาณหลักพันหลายพันอยู่ ก็ในนั้นนะมันจะมีคำถามหนึ่งออกมาครับก็คือพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเอ้ย ไม่ดูหลักแหล่งเงินได้ก่อนเหรอเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยอ่ะ3วันบวกพสตนี่คือพรีเซนเตอร์ไม่กี่วัน ถึงจะอยู่ไทยไม่ถึงและไม่นำเงินได้เข้ามาเถอะ พาย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะเล่าแบบนี้ก่อนนะครับ สมมุติเราแบ่งมีเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศนะฮะฝั่งซ้ายเป็นประเทศไทย ฝั่งขวาเป็นเกาหลี 2 ประเทศนี้นะครับแน่นอนนะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่าในเรื่องของภาษีมันก็จะมีกฎหมายแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไปเนาะไปดูที่หลักการหรือที่มาของเงินได้หรือรายได้ก่อนเนี่ยในกรณีนี้เราอยู่ที่เกาหลีเนาะถามว่ารายได้หลักของศิลปินเนี่ยมาจากไหน รายได้ก็ต้องมาจากค่ายเพลงหรือว่าบริษัทที่ดูแลเขาสิถูกไหมจ่ายให้มีการรับงานแทนมีการดูแลแทน อันนี้ใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกผมได้แล้วกันไอดอลต่างๆนะครับที่เคยมาไม่ว่าจะเป็น 2PM ไม่ว่าจะเป็น GOT7 หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Blackpink นะครับพอติดต่อผ่านค่ายครับรายได้ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเป็นนิติบุคคลกับนิติบุคคลนะครับก็คือบริษัทในไทยจ้างต่างประเทศนะฮะค่ายเพลงดังนั้นค่ายต่างประเทศเกาหลีกับบริษัทในไทยก็ต้องมีการดีลงานกัน แน่นอนนะครับศิลปินน่าจะไม่ได้รับเงินโดยตรงนะรายได้ที่เกิดขึ้นของศิลปินเนี่ยยังอยู่ที่เกาหลีเหมือนเดิมคำถามก็คือแล้วศิลปินต้องเสียภาษีที่ไทยหรือเปล่าเนี่ยปกตินะครับในกฎหมายเนี่ยเงินได้หรือรายได้ที่ต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งสิ่งที่เรียกว่าเงินได้จากประเทศไทยเนี่ยมันจะเสียตั้งแต่เรื่องของทำงานมีหน้าที่การงานที่ทำในไทยนะอันนี้ก็ make sense ง่ายๆคือเราอย่างเช่นเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเราทำงานให้กับนายจ้างตรงเนี้ยมันก็ต้องเสียภาษีที่ไทย อีกฝั่งหนึ่งที่ไทยจะเก็บภาษีนะครับถ้าคุณมีเงินได้จากต่างประเทศ ถ้าเข้าเงื่อนไข2ข้อนี้พร้อมกันนะครับคือคุณน่ะดันอยู่ในไทยเนี่ยปีนั้นนะในแต่ละปีนะครับมกราถึงธันวาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมันถึง180 วัน 180 วันขึ้นไปยังไม่พอครับต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งเข้าด้วยก็คือว่าต้องนำรายได้ที่เกิดขึ้นในปีเดียวกันเข้ามาที่ไทยด้วย พอเข้า2เงื่อนไขนี้ครับมันจะทำให้ต้องเสียภาษีในไทย อันนี้คือเคสของคำว่าเงินได้จากต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับน้องลิซ่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะไม่มีโอกาสเสียภาษีในไทยเลย เนื่องจากว่าเขาไม่ได้อยู่ไทยแน่ๆ180 วัน 2 คือเขาไม่ได้เอาเงินเข้ามา อันนี้รอดปลอดโปร่งหลุดโล่งสบายแน่ๆนะในฝั่งของศิลปินเองนะยังไม่จบฮะมาดูต่อครับไปหาข้อมูลเกาหลีมานะครับแปลกันสดๆร้อนๆแล้วก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นมุมมองส่วนตัวที่แบบมาอ้างอ่านกฎหมายเขาแบบคร่าวๆผมไปดูที่เว็บไซต์ของเนี่ยครับน่าจะเป็นกระทรวงอะไรวะ economic น่าจะเป็นกระทรวงการคลังอารมณ์ประมาณนั้นนะกระทรวงการคลังของเกาหลีเขาใส่โฟลเดอร์ประมาณนี้ไว้ ผมก็เลยโหลดมาอ่านดู มาลองดูว่าคนเกาหลีเขาจะเสียภาษียังไงบ้างนะครับในฝั่งของเกาหลีครับมันก็จะมีฝั่งของ resident กับ non resident เนอะ resident เนี่ยคือคนที่อยู่ในเกาหลีฮะถึง 183 วันนะมีโอกาสต้องเสียภาษีทั้งรายได้ที่เกิดขึ้นในเกาหลี แล้วก็รายได้ที่เกิดขึ้นนอกเกาหลีด้วย ก็คือถ้าอยู่ในเกาหลีเนี่ย183 วันนะเป็นเหมือนกับ resident เขาแล้วเนี่ยต้องเสียภาษีไม่ว่าจะมีรายได้จากไหนเห็นไหมมันจะไม่เหมือนไทยนะเมื่อกี้ไทยก็จะมีถ้ารายได้จากไทยเสียที่ไทยแน่ๆแต่ถ้าเป็นรายได้ต่างประเทศต้องเอาเข้ามาก่อน แต่ว่าเขาก็จะมีบอกนะครับถ้าเป็น resident ที่ไม่ได้มีสัญชาติเกาหลีเนี่ยแล้วก็ไม่ได้อยู่เกาหลีเนี่ย5ปีหรือน้อยกว่านะก็จะเสียเกาหลีเสียเกาหลีอะไรวะก็จะเสียภาษีเฉพาะนะฮะเงินที่ได้จากในเกาหลีหรือเงินโอนเข้ามาอันนี้จะคล้ายๆไทยก็คือมีการนำเงินเข้ามา ส่วนนี้คนที่ไม่ใช่ non resident นะครับก็จะเป็นเรื่องของคนที่เขาไม่ถือว่าเป็น resident เขานั่นแหละนะก็จะเสียภาษีเฉพาะนะฮะรายได้ที่ได้จากเกาหลีเท่านั้น ผมแปลรู้คร่าวๆผมได้ประมาณนี้ก็คือถ้าเป็น resident เนาะเกาหลี183วันขึ้นไปมีที่เสียภาษีจากเงินได้ทั้งในและนอกเกาหลี ส่วนคนที่ไม่ได้มีสัญชาติเกาหลีแต่อยู่ในเกาหลีเนี่ยไม่เกิน 5 ปีหรือน้อยกว่าเนี่ยฮะก็จะเสียเฉพาะรายได้ที่ได้ในเกาหลีและเงินโอนนะเงินที่โอนเข้ามาในเกาหลี ส่วน non resident นะครับเสียเฉพาะเงินได้ที่ได้รับในเกาหลีเท่านั้นนี่เขาก็แบ่งประมาณนี้นะอยู่ไทยแต่มีรายได้จากเกาหลี แล้วเอ๊ะเหมือนเสียภาษีที่เกาหลีไปแล้ว ต้องกลับมาเสียที่ไทยอีกหรือเปล่า พวกนี้มันก็จะมีอนุสัญญาภาษีซ้อนเกิดขึ้น ซึ่งไทยเนี่ยก็ทำกับประเทศทั่วโลกเนี่ยประมาณ 60 ประเทศแล้ว เป็นความรู้เพิ่มเติมไว้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับ มันก็จะเห็นว่าบริษัทของฝั่งเกาหลีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะต้องเสียภาษีให้กับไทยหรือเปล่า เพราะมีรายได้ในไทยไหมเขาก็มีรายได้ที่เขาต้องไปเสียในเกาหลีด้วยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอนุสัญญาภาษีซ้อนมาเกี่ยวข้อง อันนี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นนะครับ ยังไม่พอครับผมก็มีความยุ่งเรื่องชาวบ้านนะไปดูต่อหลักการเงินได้ของเกาหลีฮะพอมานั่งค้นๆดูก็น่าสนใจนะครับ ในกรณีเป็นค่าจ้างหรือเงินเดือนเนี่ยของเกาหลีเนี่ยได้เท่าไหร่มาเนี่ยเขาจะมีหลักการหักคล้ายๆกับประเทศไทยคือหักสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่าย แต่ค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยเขาจะหักเป็นแบบลักษณะของขั้นที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยแต่ให้ข้อสังเกตนิดนึงนะพอยิ่งรายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะเกินล้านวอนเนี่ยเกิน100 ล้านวอนขึ้นไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่หักค่าใช้จ่ายมันจะน้อยลงเรื่อยๆไหมยิ่งมีรายได้มากจะยิ่งหักค่าใช้จ่ายได้น้อยลงตามสัดส่วนรายได้ที่มันเพิ่มขึ้น ถ้าไทยเนี่ยเป็นพวกเงินเดือนหรือพวกค่าจ้างเนี่ยมันจะหักได้สูงสุดคือ 100,000 บาทแล้วจบเลย มาดูกันอีกนิดนึงฮะ exemption นะครับหรือว่าจริงๆอาจจะพูดว่าเป็นค่าลดหย่อนแล้วกัน เกาหลีเนี่ยเขาจะมี basic ก่อน basic คือเนี่ยคนละ 1.5 ล้านวอนเอาไปหักเลย มีให้เป็น additional คือให้เพิ่มมาจะมีแบบคนที่อายุเกิน 70 คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้ครับ tax rate ของเขาก็สูงนะคำนวณมาแล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดไม่เกิน 12 ล้านก็จะเสีย 6%นะถ้าเกินเสีย 15 24 35 38เนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นคนมีเงินได้ประมาณ100 ล้านวอน เสียภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะตอนนั้นเขามีลูกมีอะไรด้วยเนี่ยเสียภาษีอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านวอนนะคือประมาณ 14% ของรายได้ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะมาสรุปกันดีกว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะฮะเล่ากันแบบไวๆเราเรียนรู้เรื่องของการมีเงินได้หรือมีรายได้นะ แหล่งเงินได้สำคัญนะครับรายได้ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนถ้าเราเป็นคนไทยมีรายได้เกิดขึ้นที่ไทย แน่นอนนะเราต้องเสียภาษีในไทยแน่ๆตามกฎหมายไทย แต่ถ้าเราเป็นคนไทยครับอยู่ในไทยแต่ดันมีรายได้จากต่างประเทศ ตรงนี้น่าสนใจละว่าเราเอาเงินได้เข้ามาหรือเปล่าตามหลักการ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนไทยที่ไม่ได้อยู่ในไทย แต่มีเงินได้ต่างประเทศ ก็เหมือนน้องๆไอดอลทั้งหมดครับเราก็จะต้องไปเสียภาษีที่ต่างประเทศ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลย เทปนี้ก็คืออยากทำให้ภาษีมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้กับทุกเรื่อง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเรื่องภาษี หรือว่าสนใจเรื่องของไอดอลเกาหลีแล้วอยากรู้เรื่องภาษีเนี่ยน่าจะได้ความรู้หรืออะไรพวกนี้เพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมว่าเป็นกำลังใจง่ายๆครับกดติดตาม TAXBugnoms ไว้นะครับในทุกช่องทางที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากนิดเดียวกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หนอมด้วยนะครับผมพบกับสร้างเสริมประสบการณ์ภาษีในเทปต่อไปได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ